เรียนคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการ ครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉัน นางบังออนปุยติ ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน สังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอละหานทราย ดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สกรตำบลหนองตะคอง หน้าที่ของความเป็นครูจะต้องมีองค์ความรู้ ซึ่งดิฉันได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมการพัฒนาตนเองในด้านวิชาการอย่างต่อเนื่อง จากผู้บริหารสถานศึกษาและหน่วยงานต้นสังกัด ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองตะคอง ดิฉันได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ใน สาม รูปแบบกิจกรรมประกอบด้วย หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ
หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับยุคสมัยและสถานการณ์ในปัจจุบัน กระตุ้นให้บุคคลใฝ่หาความรู้ในเรื่องที่ตนสนใจ และสร้างสมรรถนะในการเรียนรู้ โดยผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ทุกประเภท ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในสกรตำบลหนองตะคอง กิจกรรมหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมร่วมประชุมวางแผนคณะทำงานระดับตำบล กิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ปล่อยพันธุ์ปลาและปลูกหญ้าแฝกบ้านหนองกราดตำบลหนองตะคอง กิจกรรมดิจิทัลชุมชน กิจกรรมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อโครงการพัฒนาทางกายจิตสมองของผู้สูงอายุ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือไทย ให้แก่กลุ่มเป้าหมาย ประชาชนชาวไทยที่ไม่รู้หนังสือ ลืมหนังสือ และประชาชนทั่วไปที่สนใจจะเรียนรู้ภาษาไทย กิจกรรมเสริมสร้างอุดมการณ์รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง เป็นการจัดการเรียนรู้เพื่อให้บุคคลมีทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต ยกระดับความสามารถ และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่สอดคล้อง และเท่าทันพัฒนาการความเปลี่ยนแปลงของโลก ได้แก่ กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เป็นการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมองเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ เช่น หลักสูตรการทำปลาร้าทรงเครื่องเพื่อการค้า หลักสูตรการทำขนมชั้น กิจกรรมเดินรณรงค์ประชาธิปไตยและการเลือกตั้ง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จัดกิจกรรมโครงการเยาวชนรุ่นใหม่รู้ทันภัยยาเสพติด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการอบรมให้ความรู้การป้องกันโรคไข้เลือดออก เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมให้ความรู้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมให้ความรู้ฐานการฐานการเรียนรู้สู่ความพอเพียง ในวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เป็นการจัดการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือในระดับที่สูงกว่าให้กับกลุ่มเป้าหมาย ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียน แต่ไม่ได้รับการศึกษาในโรงเรียน ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับผิดชอบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษาจำนวน สี่ คน เข้าสอบ สาม คน คิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบเจ็ด คน เข้าสอบ ยี่สิบสอง คน คิดเป็น แปดสิบเอ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นักศึกษาเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน มีสิทธิสอบ ห้า คน เข้าสอบ ห้า คน คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือ หลักสูตรการเรียนรู้หนังสือไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป้าหมาย สี่ คน ผลการดำเนินงาน สามสิบห้า คน ในการจัดการเรียนรู้ดังกล่าว มีการสนับสนุนโครงการด้านวิชาการ ให้แก่ผู้เรียนได้เข้ามาเรียนรู้และร่วมกิจกรรม เพื่อยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้แก่ผู้เรียน ประกอบด้วยกิจกรรมการเรียนรู้ดังนี้ โครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ฐานการเรียนรู้นักศึกษาสกร โครงการอบรม คลิปคลิก รู้ทันภัยสื่อสังคมออนไลน์ โครงการพัฒนายกระดับศักยภาพอาสาสมัครสกร โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ โครงการพัฒนาเตรียมความพร้อม การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน โครงการพัฒนาความรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา หลักสูตร กศน สองห้าห้าหนึ่ง โครงการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดอย่างสร้างสรรค์ ผ่านการออกแบบบอร์ดเกม
เพื่อให้การขับเคลื่อน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้ง สาม รูปแบบ มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล ดิฉันได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักปรัชญาคิดเป็นมาใช้ขับเคลื่อนงานการศึกษา สกรตำบลหนองตะคอง ร่วมกับครู ผู้เรียน ภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ในการให้โอกาส มอบโอกาส ความเท่าเทียมกันกับกลุ่มเป้าหมาย อย่างต่อเนื่องและตลอดไป สวัสดีค่ะ